ก็นั่นแหละฮะคุณผู้ชม <laughs> ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงอะไรกันมาก รู้กันอยู่แล้วนะครับโปรโมชั่นเติมเงินมาอีกแล้วครับ ผมคิดนะ สงสัย จี เอ็ม ไม่มีตังค์ผ่อนรถ <laughs> ก็ว่าไปครับ ก็ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมครับ เข้าสู่เกม FIFA Online สาม กับผมอาร์มอีกแล้ว วันนี้เรามากับโปรโมชั่นอีกแล้ว มาต่อเนื่องมากเลยโปรโมชั่น กับโปรโมชั่นเติมเงินครับผม แลกเชลเป็น cash นะ คราวนี้เราจะได้นี่ครับการ์ดเป็น ศูนย์ หก ยู การ์ดการ์ดใหม่ การ์ดใหม่ อ่า การ์ดใหม่ใจเย็น การ์ดใหม่ ศูนย์ หก ยู top ห้าสิบ ให้บวกสาม ไม่มีสิทธิ์เลือกบวกสามหรือบวกห้าอะไรทั้งนั้นนะ กับการ์ด สิบ ดับเบิลยู ซี top ห้าสิบ บวกสามอีกเหมือนกัน แล้วก็ให้ตังมา ทั้งหมด สิบ ล้านนะ มันแลกได้สองครั้ง ผมแลกมาสองครั้งก็เลยได้ สิบ ล้านนะ โอเค เอาเป็นว่าคลิปนี้รู้อยู่แล้ว มาเปิดการ์ดใบนี้กัน หลังจากครั้งแรกนะฮะ เราเปิดไปแล้ว ศูนย์ หก ยู หวังกับการ์ดใบนี้ไว้สูงมากเลย แต่ไม่ได้ตามคาด <laughs> เขาไม่ได้ให้อย่างที่เราต้องการนะ เราต้องการแบบโรเบโตคาร์ลอสอย่างเงี้ย เออ ตัวดีๆดังๆ เอาว่าเดี๋ยวมาเปิดกัน ก็โปรโมชั่นในครั้งนี้หวดกันที่ สิบ ดับเบิลยู ซี ก่อนเลย ตัวที่ดีๆที่ผมอยากจะได้ก็เป็นฮิโกอินไป แล้วก็โคเซ่อะไรอย่างนี้ดีกว่า ไปเลยครับ ฮิโกอินบวกสาม ไปเลยครับ ปังเขาให้ ฮิโกอินบวกสามแม่งมาจริงๆ มึงบ้าไปแล้ว โอ้โหย ไอ้เฮียนมันมาจริงๆเหรอเนี่ย เฮ้ย คุณผู้ชม ฮิโกอินบวกสาม มันบ้าไปแล้ว โอ้ย ตื่นเต้นครับ ไปที่ใบที่สอง ปึ๊บเขาให้ อื้อหือนอยเออร์ หลังจากนี้คือกำไรของเราแล้วครับ คุณผู้ชม <laughs> บอกเลย ไปครับ ศูนย์ หก ยู โรเบโตคาร์ลอสบวกสาม มันต้องมาแล้ว ฮิโกอินยังมา แล้วโรเบโตจะรออะไรอ่ะ มาสิครับ ปึ๊บเขาให้ โคนะ เอชิดิโค ไม่เป็นไรครับ ใบสุดท้าย ไงก็กำไรครับ ออกมาเลย ปึ๊บเขาให้ สี่สิบห้า ล้านแกรี่เนวิลครับ โอ้โห เอ้ย แกรี่เนวิลนี่เป็นตัวที่ผมอยากได้อยู่พอดีนะฮะ อยากเอาไปยืนแบ็คอยู่ โอเค ก็ได้ตามเป้าครับวันนี้ ก็ขอสรุปตัวเลขให้ดูด้วยดีกว่า ว่าได้ทั้งหมดเท่าไหร่นะครับ เติมไปแค่ร้อยเดียวครับ มันแลกได้สองครั้ง แลกห้าสิบบาทได้สองใบครับ ก็ได้ตัวเลขประมาณนี้ครับ ปึ๊บ อ่า ประมาณนี้เลย แล้วได้แถมตังค์อีกสิบล้านด้วยนะ ก็เอาเป็นว่า โปรโมชั่นครั้งนี้ต้องขอฝากไว้ด้วยนะฮะ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ ขอบคุณที่รับชมครับ